สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจันทิมา นุ้ยเมือง วันนี้จะมาสรุปบทที่สองเคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตประกอบด้วยหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดเรียกว่าเซลล์ ภายในเซลล์ประกอบด้วยโมเลกุลของสารเคมีหลายชนิด โมเลกุลของสารเหล่านี้เกิดจากโครงสร้างพื้นฐานที่เล็กที่สุดก็คืออะตอม เคมีพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตประกอบด้วยสารอนินทรีย์และสารอินทรีย์ วันนี้จะมาสรุปเรื่องสารอินทรีย์ สารอินทรีย์ประกอบด้วยน้ำและแร่ธาตุ น้ำประกอบด้วยอะตอมของไฮโดรเจนและออกซิเจนมีสูตรเป็น เอช ทู โอ อะตอมของไฮโดรเจนและออกซิเจนยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะโควาเลนต์ สอง แร่ธาตุ แร่ธาตุเป็นสิ่งที่สิ่งเป็นสิ่งที่สิ่งมีชีวิตต้องการ ซึ่งเป็นสารอนินทรีย์ เพื่อนำไปใช้เป็นส่วนประกอบของสารอินทรีย์ แร่ธาตุที่สิ่งสิ่งมีสิ่งมีชีวิตต้องการจะอยู่ในรูปของไอออน สรุปจะเห็นได้ว่าสารอนินทรีย์จะมีบทบาทสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต โดยเป็นส่วนประกอบของเซลล์รักษาดุลยดุลยภาพของกรดเบส รวมทั้งช่วยในการเกิดปฏิกิริยาทางเคมีภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต